Hi Hello สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันอังคาร อากาศดีที่นอร์เวย์ มีแดด แล้วก็วันนี้ทางโรงเรียนได้พามาเที่ยวสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลของ Fredrikstad เป็นเมือง เอ่อ เป็นเมืองของ Fredrikstad เอ่อ ทีมฟุตบอล Fredrikstad เอาบรรยากาศของฟุตสนามฟุตบอลมาให้ดู รู้ไหมว่าที่เนี่ยสามารถบรรจุเอ่อคนที่เข้าชมได้อะประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าพันคน ถือว่าใหญ่มาก อันดับหนึ่ง ได้มาเที่ยวมาเดินเล่นทางโรงเรียนได้พามาชม การที่เราที่จะมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่เราจะต้องควรจะรู้วัฒนธรรมของเขา ว่าทางประเทศนอร์เวย์นี่เราควรจะปฏิบัติตามกฎระเบียบ แล้วก็ควรที่จะรู้วัฒนธรรมของเขา เรามาได้ประเทศนอร์เวย์เราได้มีการศึกษา จากเราอยู่บ้านเราเราไม่ได้เรียนหนังสือเราไม่มีการศึกษา แต่เรามาประเทศนอร์เวย์เราได้มีการศึกษาที่โรงเรียนเราได้เรียนฟรีอย่างอย่างของเอ่อพี่ปูนี่ได้เรียนฟรีสามปี ถ้ามีโอกาสนี้ก็เรียนเรียนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นภาษาที่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราต้องใช้ เราต้องใช้ เขาก็พาเราไปดูสถานที่จริงทุกที่ แม้กระทั่งเมืองเก่าอย่างเช่นกัมมาบิน กัมมาบินนี่คือเป็นชื่อเอ่อเมืองเก่า หรือที่บ้านเราก็จะเรียกประมาณว่า แถวอยุธยา แถวที่มันเป็นเมืองโบราณเมืองเก่า ที่อายุเอ่อตึกรามบ้านช่องนี้เอ่อก็ประมาณสองร้อยสามร้อยปีไอ้ประมาณนั้น แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะต้องมีการเดินทางออกนอกสถานที่ลงเอ่ออีกครั้ง เออไม่ใช่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือเอ่อพรุ่งนี้คือ school in a in a free ที่เอ่อที่โรงเรียน วันพฤหัสวันศุกร์เราจะออกนอกสถานที่อาเกะอีกครั้ง แต่วันศุกร์เราจะไปที่กัมมาเบียน เราแล้วเราก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ แล้วก็จะ มือใหม่ มือใหม่ของจะเป็นยูทูบเบอร์แต่เราก็จะพยายามถ่ายวิดีโอ ให้ท่านชมให้ดูกันทั่วๆว่า เราเปลี่ยน อะไรหลายๆอย่าง จากเราอยู่บ้านเราที่ประเทศไทย เรา เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปตรงนี้ตรงนั้น แต่เรามาอยู่ตรงนี้ เขาให้ เราได้ชื่นชมให้เราได้รู้วัฒนธรรมของเขาให้เรียนรู้ทุกๆอย่าง ที่เรามาอยู่ตรงนี้ แต่ ที่ถ่ายรอบๆนี้อาจจะแน่นหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทย เรามีคนไทยรู้สึกว่าเราจะเป็นคนไทย เราจะมีคนไทยประมาณสองคนมี มีมีพี่ปูแล้วก็มีน้องคนหนึ่งอายุยังน้อยอยู่สิบกว่าเอง มาอยู่กับคุณแม่ที่ประเทศนอร์เวย์ส่วนมันแล้วก็จะเป็นพวก รู้กันนะแล้วก็พวกทางเขาเป็นพวกลี้ภัย ที่เขาเป็นพวกลี้ภัยเขาเป็นพวกที่มาอยู่ประเทศที่สามประเทศที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็น่าเอ็นดูนะคะบางคนบางคนก็ ก็ไม่ไม่ก็โอเคก็โอเคบางคนก็ แล้วแต่ วันนี้อ่าคุณครูให้มากันเยอะนะมาหลายห้อง แต่มันก็มีพวกแบบ ขี้เกียจน่ะ เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่เดี๋ยวปวดหัวตัวร้อนอะไรไปทั่วทั่วของเขาอ่ะ เขา เขาไม่ เขามีข้ออ้างอะไรของเขาไปเรื่อยเวลาเรียนหนังสือ ไอ้ส่วนพี่นี่ชอบเรียนนะอยากได้ความรู้ เพราะเรามาเรามาอยู่ตรงนี้ เราก็อยากได้เอ่อ คือไม่ได้ถึงขนาดเราต้องไปจบไปเป็นอ่าอะไรที่ ที่มัน เอ่อ ที่เราไปไม่ถึง เราอาจจะไปถึงก็ได้แต่เราขอแค่ว่าเราได้อ่านออกเขียนได้ไปไหนใช้ชีวิตประจำวันในประเทศนี้ได้ รักกัน แล้วก็อยู่กับบรรยากาศให้ได้ เราเราเราเลือกที่เราจะมีครอบครัวทางนี้เราเลือกเอ่อคู่ชีวิตเราเป็นคนต่างชาติ และเราได้มาอยู่กับเขาเราก็ต้อง ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกิน มีแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นแต่อาหารไทยที่นี่มีขายเยอะนะบอกว่าแพงไหมมันก็แพงนะคะแต่ว่า มันก็จับต้องได้ ถ้าเรา กินอะไรที่มันขาดนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมฮะคืออิ่มแล้วก็กินอิ่มแล้วมันก็รสชาติมันก็โอเค มันเราทำให้รสชาติอร่อยขึ้นอร่อย แล้ว พวกเอ่อเขาไม่ พวกฝรั่งอ่ะเขาทานอาหารไทยอ่ะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราอยู่ทางเมืองไทยแล้วเรากิน เขา กินอะไรก็ได้เรากินได้เขาก็กินได้ เข้าใจไหมคะ เออเนี่ยมามาบรรยากาศให้ดูในสนามฟุตบอลของ Fredrikstad นั่นเป็นชื่อของทีม Fredrikstad เอ่อ F F C S F F อ๋อ sorry F F K คือเป็นชื่อทีมของ Fredrikstad นะคะ บางทีใช้ภาษาสับสน อย่างเอ่อเอ่อ A บ้านเราเรียก A ที่นี่ก็ R อะไรเงี้ยมัน คือมาเปลี่ยนแปลงใหม่ชีวิตเลยนะ อย่าง A ใช่ฮะแต่ก็มันก็ต้องเรียนรู้ไป ใช่ไหมคะ ตอนนี้มาเรียนได้แปดเดือนแล้ว ตอนนี้มาที่นอร์เวย์จะได้หนึ่งปีแล้ว ก็ได้เข้ามาเรียนได้ประมาณแปด แปดเดือน ก็พอพอได้ได้ได้พูดได้สื่อสารได้บ้างนิดๆนิดๆหน่อยๆ ค่ะโอเคเดี๋ยวฝากคลิปไปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเอ่อจะต้องเดินทางต่อเพราะเราหลีกโอเคนะคะสวัสดีค่ะ